ครับเช้านี้ก็มาเก็บมะเขือครับ วันนี้วันที่ 22 ครับ วันจันทร์ครับ วันจันทร์ ดูสวนมะเขือของเราก่อนครับ วันนี้จะเก็บไปขายครับ ว่าจะได้กี่ถุงนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาลุ้นกันนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ดูครับ ลูก มะเขือครับ ขนาดไซส์ลูกค้าที่ต้องการนะครับ ดูฝั่งด้านนี้นะครับ ก็วัดก่อน เบาจากพาลุยครับ มาตางหญ้า ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ดูลูกมะเขือครับ คุณดูครับ ลูกใหญ่มากเลยครับผม ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับ ดูครับ ครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไซส์นี้ไซส์ลูกค้าที่ต้องการพอดีเลย ครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะครับ โอ้โหสวยๆเลยครับผม นี่ครับ ตรงนี้ดกมากเลยครับผม ผมพามาชมสวนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ โอเคครับผม ครับเดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนะครับ เก็บใส่ถุงถุงละ20 บาทนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันนะครับ ครับมาดูผลงานกันครับที่เก็บเช้านี้นะครับ ว่าจะได้กี่ถุงครับเดี๋ยวจะนับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ1ถุงนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ทั้งหมด 30 ถุงนะครับ อีก 2 ถุงผมแบ่งไปให้เพื่อนบ้านไปแล้วนะครับ 2 ถุง ถ้ารวมก็เป็น 32 ถุง แต่ตอนนี้ที่จะเอาไปขายนี่ 30 ถุงนะครับ ส่วนอีก 2 ถุงให้เพื่อนบ้านไปแล้วนะครับ โอเคครับผมสุดยอดเลยครับพี่หลาม